Neta ยอมควักเนื้อส่งรถล็อตแรก 68 คัน เร่งผลักดัน MOU หลังสต็อกอ่วมร่วม 1,300 คัน เกิดอะไรขึ้นกับค่าย Neta เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยว เล่าให้ฟัง พบกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV News นะครับพบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก่อนไปชมคลิปกันนะ วันนี้มีช่องทางใหม่นะครับเว็บไซต์ evguarantee.net นะฮะเพื่อจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกกัน จากความเคลื่อนไหวของค่ายรถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่มาแรงนะครับอย่าง Neta นะครับที่หลายคนให้ความสนใจกับเจ้าตัว city car ไฟฟ้าอย่างเจ้าตัว Neta V นะครับที่วันนี้นะมียอดจองสะสมไปร่วม 6,000 คันด้วยกันนะครับกำลังจะไปด้วยดีแท้ๆนะฮะแต่ต้องมาสะดุดกับเงื่อนไขนะฮะอย่างไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการใช้งานนะการว่าถ้าคุณใช้งาน 1 ปีเนี่ยเกิน 30,000 กิโลเมตรนะครับจะเปลี่ยนเงื่อนไขการรับประกันจาก 8 ปี 180,000 โลเป็น 5 ปี 150,000 กิโลนะครับซึ่งเงื่อนไขนี้เนี่ยถูกมาประกาศออกมาทีหลังนะโดยบริษัท Neta Auto ประเทศไทยนะครับหลังจากที่ประกาศออกมาโอ้โหเกิดดราม่าหลายคนก็ไม่พอใจนะบางคนบอกว่าทำไมต้องจำกัดระยะทางการวิ่งกันด้วยนะครับเพราะเรื่องแบตเตอรี่หลายคนก็รู้ว่าราคามันแพงนะเป็นเรื่องที่หลายคนกังวลอยากจะมาใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับบางคนถึงขนาดถอนจองออกไปนะครับซึ่งทาง Neta Auto ประเทศไทยเนี่ยได้ออกมายกเลิกเงื่อนไขนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าโล่งใจไปเปราะหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องมีอีกปัญหาหนึ่งที่ยังแก้ไม่ตกนะฮะก็คือเรื่องของการส่งมอบรถที่ล่าช้านะว่าเลื่อนออกมาเรื่อยๆนะครับแถมยังไม่มีวันกำหนดว่าเมื่อไหร่จะเซ็น MOU หรือเข้าร่วมมาตรการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าของรัฐนะครับไปตัวแพ็กเกจ EV นะฮะเพราะอย่าลืมว่าทาง Neta ประเทศไทยเนี่ยประกาศออกมาแล้วว่าจะขายเจ้าตัว Neta V นะครับในราคา 549,000 บาทนะซึ่งเป็นราคาที่รวมมาตรการส่งเสริมของรัฐแล้วนะครับซึ่งถ้าพูดก็พูดไปย้อนกลับไปนะในงานที่ทาง Neta เปิดตัวครั้งแรกเจ้าตัว Neta V ในงานมอเตอร์โชว์นะครับช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งนำมาจัดบูธนะโดยทางกลุ่ม BRG Group นะฮะเอามาเสนอขายในงานมอเตอร์โชว์นะนับมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเซ็น MOU เมื่อไหร่อย่างที่รู้ด้วยกันนะครับว่าจะเซ็นเข้าร่วมมาตรการได้คุณจะต้องผลิตในประเทศนะครับซึ่งผู้ที่ผลิตให้กับทาง Neta นะครับก็คือบริษัท Horizon Plus ของทางปตท.นี่เองนะครับว่าเอ้ยทำไมยังคุยกันไม่ลงตัวเมื่อไหร่จะส่งมอบรถได้นะครับล่าสุดนะครับมีอัปเดตความเคลื่อนไหวนะทางบริษัท Neta Auto ประเทศไทยบอกว่าวันนี้เนี่ยรถเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะร่วม 1,300 คันนะครับและทาง Neta เองก็เห็นว่าการส่งมอบรถเนี่ยค่อนข้างล่าช้านะครับเพื่อเรียกความเชื่อมั่นนะกับกลุ่มคนที่ยอมจองนะฮะจองรถ Neta V นะครับในรถแรกที่ยังไม่เปิดราคาสุทธิออกมาเนี่ยยอมจองนะครับก็บอกว่าฉันจะส่งมอบล็อตแรกให้กับคนกลุ่มนี้ก่อนนะครับซึ่งล็อตแรกเนี่ยก็ทั้งหมด 68 คันด้วยกันถ้าใครเห็นนะครับเจ้าตัว Eco Sticker ที่ประกาศออกมาเนี่ยที่พร้อมจะส่งที่จะแปะเจ้าตัวรถนะครับราคาเต็มจะอยู่ที่ 760,000 บาทนะครับยังไม่รวมส่วนลดภาษีสรรพสามิต 6% นะฮะจาก 8% เป็น 2% ซึ่งใน Eco Sticker เนี่ยมันขึ้นภาษีสรรพสามิต 8% ยังไม่รวมส่วนสนับสนุนอีก 150,000 บาทนะครับอันนี้คือราคาเต็มเนาะเพื่อให้สามารถส่งมอบรถได้ตามราคาที่ทาง Neta ประเทศไทยเนี่ยประกาศเอาไว้นะ 549,000 นะครับในรถแรกนี้นะทาง Neta ประเทศไทยยอมควักเนื้อเพื่อให้ได้ราคานี้ส่งมอบลูกค้าได้นะครับซึ่งเริ่มส่งมอบนะฮะตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับก็ทยอยทยอยเพราะว่าล็อตแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่จองมาตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์กับทาง BRG Group นะซึ่งวันนี้กลายเป็น dealer ของทาง Neta Auto ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ทาง Neta ประเทศไทยนะตั้งเป้าไว้ว่าจะส่งมอบเจ้าตัว Neta V นี้นะครับให้ได้เนี่ย 3,000 คันภายในสิ้นปีนี้นะครับเหลือระยะเวลาอีกประมาณ 2 เดือนกว่าๆเกือบ 3 เดือนเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าจะต้องส่งให้ได้เดือนละประมาณ 1,000 คันเป็นอย่างน้อยนะซึ่งวันนี้ทาง Neta เขาบอกว่ามีรถพร้อมเข้ามาใน yard นะที่ท่าเรือประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว 1,300 คันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่า Neta ก็แอบเสี่ยงนะต้องเดิมพันค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าพอรถเข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่าเงินก็จมกับสต็อกใช่ไหมเจ้าตัวรถพันกว่าคันนะครับไหนจะต้องยอมควักเนื้อส่วนต่างออกมาอีก 200,000 กว่าบาทต่อคันเพื่อให้ส่งมอบรถได้ราคา 549,000 บาทจากราคาเต็ม 760,000 บาทนะทดแทนในส่วนของมาตรการส่งเสริมของรัฐที่วันนี้ยังเซ็นไม่ผ่านนะครับกลายเป็นว่าทาง Neta นี่ก็ต้องเร่งผลักดันกันสุดฤทธิ์นะยิ่งช้าเงินยิ่งจมยิ่งเจ็บตัวนะครับดังนั้นนะในเดือนตุลาคมนี้ทาง Neta ที่ผมไปคุยมาเขาก็บอกว่าเขาจะต้องเร่งผลักดัน MOU ให้คลอดให้ได้นะครับต้องทำออกมาให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตามถึงแม้ว่าจะมีการคุยกับทาง Horizon Plus แล้วก็หน่วยงานภาครัฐเนี่ยบอกว่าโอ้โหมันมีเงื่อนไขที่ต้องปรับปรุงคุยกันอีกเยอะแยะมากมายแก้ไขหลายรอบนะครับแล้วก็มีเรื่องของค่ายรถนะฮะพวก dealer ทั้งหลายนะที่วันนี้เขาต้องส่งมอบรถตาม dealer ตามศูนย์ให้ได้หลังจากที่ส่งมอบรถล็อตแรกได้แล้วนะครับเขาก็จะเริ่มทยอยนะถ้าหลังจาก MOU ผ่านแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มทยอยส่งเฟส2นะเพราะว่ามีคนจองรถผ่าน dealer ต่างๆทั่วประเทศเข้ามาเช่นกันนะครับก็เพื่อระบายรถออกไปนะแหมอยู่ใน yard ต้องพันกว่าคันนะครับหลายคนมาถึงตรงนี้นะก็คงมีคำถามว่าเอ๊ะทำไม Neta มันยากกว่าชาวบ้านเขานะครับทำไมเซ็น MOU ยากเย็นนะไม่เหมือน Good Cat นะของ Great Wall หรือของ MG หรือของ Volt นะครับ DFSK หรือ BYD นะครับอย่างของ Neta เองเนี่ยมันมีความยากนะครับคืออย่างค่ายอื่นที่เราพูดมานะครับไม่ว่าจะเป็น Great Wall เองเนี่ยก็คือเขานำเข้ามาและผลิตได้โรงงานของเขาหรือ In-house ของเขาเองนะครับโรงงานของเขามี นะครับ MG ก็เช่นกันนะมีโรงงานผลิตของตัวเอง แม้กระทั่งโวนะรถเล็กๆเนี่ยแน่นอนนะเขามีโรงงานของตงฟง DFSK อยู่แล้วนะครับ BYD ก็เช่นกันเพราะก็มีแผนลงทุนซื้อที่ดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับของ WHA นะครับแต่ Neta เองไม่ได้ผลิตเองนะครับ Neta เข้ามาโดยการจ้างผู้ผลิตอย่าง Horizon Plus นะครับของปตท.เป็นผู้ผลิตแทนนะฮะก็ทำให้เงื่อนไขเนี่ยมันแตกต่างนิดนึงนะครับถ้าใครจำได้ก่อนหน้านี้นะเขาเปิดตัวราคามาอยู่ประมาณ 570,000 นะซึ่งมันก็เป็นการตกลงกับผู้ผลิตว่าเอ้ยถ้าฉันผลิตจำนวนเท่านี้นะครับ3,000 คันสมมตินะสัก 3,000 คันราคาได้ 570,000 เอ้ยถ้าฉันผลิตมากกว่านี้ล่ะเป็น 5,000 คันเหลือ 549,000 ได้ไหมสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าราคานี้ละกันแต่ต้องว่าคุณจะต้องจ้างฉันผลิตด้วยจำนวนที่เราคุยกันไว้ถึงจะได้ราคานี้นะอารมณ์ยิ่งผลิตมากยิ่งราคากดลงได้มากนะครับซึ่งวันนี้นะฮะก็ยังติดเรื่องของเงื่อนไขที่ยังดีลกับภาครัฐอยู่นะซึ่งก็ทาง Neta จะเร่งนะครับล่าสุดนะครับมีการร่วมพูดคุยนะทาง Neta มีการร่วมพูดคุยกับค่ายรถอื่นๆที่มีแผนว่าจะผนึกกำลังเกิดเป็นสมาคมนะฮะค่ายผู้ผลิตรถจากจีนทั้งหลายนะครับที่จะเข้ามาทำตลาดลงทุนในประเทศไทยนะเหมือนกลุ่มสมาคมพวกการผลิตรถยนต์ของค่ายญี่ปุ่นนะครับวันนี้เขาก็มีคุยกันว่าจะก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาโดยที่สมาคมผู้ผลิตยานยนต์จีนนะฮะมีวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งก็เพื่อผนึกกำลังแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีในการผลิตต่างๆสร้างพลังการต่อรองนะฮะเรื่องของเงื่อนไขการลงทุนกับทางภาครัฐนะฮะผลักดันอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งวันนี้นะส่วนใหญ่อย่างที่รู้กันก็มาจากค่ายรถประเทศจีนทั้งนั้นนะครับโดยที่เขาก็หนุนนะฮะค่ายรถยนต์พี่ใหญ่ที่สุดนะซึ่งก็คือกลุ่ม CP นี่เองนะครับที่เป็นโต้โผใหญ่นะครับมีค่ายรถบนมือเนี่ย3ค่ายด้วยกันไม่ว่าจะเป็น MG Foton Maxus นะครับแล้วก็มีการชวนค่ายจีนใหญ่ๆที่มาลงทุนในก่อนหน้านี้อย่าง Great Wall Motor BYD ตงฟง DFSK Volt Seres นะครับนอกจากรถยนต์4ล้อแล้วยังมีค่ายมอเตอร์ไซค์จากจีนที่วันนี้ก็มาทำตลาดในประเทศไทยหลายค่ายเหมือนกันนะผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะต่างๆของจีนรวมกันกว่า50รายนะครับพร้อมทั้งเชิญผู้ผลิตชิ้นส่วนรายใหญ่ของประเทศไทยนะอย่างซัมมิตออโต้ไทยซัมมิตอาปิโก้นะครับซึ่งพวกนี้เขาบอกว่าโอ้โหเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรายใหญ่โดยเฉพาะตัวถังรถนะเข้าร่วมในกลุ่มด้วยนะครับโดยที่สมาคมนี้นะจะเปิดตัววันที่ 11 เดือน 11 นี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหการรวมผนึกกำลังเนี่ยเพื่อที่จะรุกตลาดโดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างเต็มตัวนะครับซึ่งเป็นข้อดีนะฮะเพราะว่าเป็นการสนับสนุนอย่างพวกค่ายเล็กๆที่อยากจะทำตลาดเนี่ยแต่ไม่มี power ในการดีลกับภาครัฐนะอย่าง Neta ที่เพิ่งจะบุกตลาดหรือค่ายน้องใหม่ที่กำลังจะเข้ามาแบบกล้ากลัวกลัว ลัวอย่างฉางอัน จีลี่ เชอรี่เนี่ยเขาก็จะได้มีพี่ใหญ่หรือมีกลุ่มที่การพักพิงพูดคุยนะเพราะว่ามันการต่างคนต่างดีลมันค่อนข้างยากนะครับการรวมกลุ่มเนี่ยมันจะทำให้เกิดความชัดเจนในการทำข้อเสนอดีลกับทางภาครัฐนะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการตอบรับของภาครัฐเรื่องของเงื่อนไขการลงทุนเนี่ยมันยังไม่ค่อยตรงโจทย์นะฮะเขาเรียกว่ามันยังไม่ตรงความต้องการของกลุ่มสักเท่าไหร่นะครับการที่เกิดสมาคมงานนี้นะเสนอเงื่อนไขอะไรนะครับทางสมาคมจะพิจารณานะถ้าเห็นว่าโอเคนะครับเป็นประโยชน์นะครับแล้วมันได้นะกับทุกคนเนี่ยก็จะยื่นข้อเสนอไปนะเพื่อไปให้เป็นแบบทิศทางเดียวกันนะฮะมันจะได้มี power นะไม่ใช่ต่างคงต่างค่ายเสนอเองนะค่ายนี้ต้องการอย่างนี้ค่ายนี้ต้องการอย่างนั้นค่ายนี้ค่ายใหญ่มี power มากกว่านะครับการที่เอาค่ายเล็กผนึกกำลังกับค่ายใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้ power ในการต่อรองนะผลักดันดีลกับภาครัฐได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นนะฮะอย่างเนต้าที่เจอมาเนี่ยก็ยังดีลกับภาครัฐล่าช้ายังเซ็น MOU ไม่ผ่านนะครับมันก็เลยสั่นคลอนความเชื่อมั่นนะฮะเกิดความล่าช้าว่าตกลงเนต้าจะขายในประเทศไทยไหมเนี่ยแหละครับก็ติดเรื่องนี้นะเนต้าก็เลยคิดว่าจะเข้าร่วมกลุ่มสมาคมนี้ด้วยเช่นกันนะก็สรุปนะสำหรับค่ายรถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่มาแรงอย่างเนต้าวันนี้ที่ต้องเจอศึกรอบด้านนะจะต้องเร่งผลักดันไอ้เจ้าตัว MOU ให้คลอดให้ไวที่สุดหรือเจ้าตัวมาตรการส่งเสริมของรัฐให้ได้นะครับเพราะว่าวันนี้มีเดิมพันค่อนข้างสูงนะไม่ว่าจะเป็นสต็อกรถที่จอดอยู่ในยาร์ดท่าเรือพันกว่าคันในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วแต่ยังส่งไม่ได้นะถ้าจะส่งได้ก็ส่งให้ลูกค้ากลุ่มแรกที่จองผ่าน BRG Group ในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาที่รอมาร่วม 5-6 เดือนนะทางเนต้าก็ต้องยอมควักเนื้อเพื่อสร้างความเชื่อมั่นคันละ 200,000 กว่าบาทนะเพื่อให้ได้ตามราคาที่ให้สัญญาเอาไว้ว่าฉันจะขายที่ราคา 459,000 บาทนะครับก็ต้องทำให้ได้นะเพื่อให้คนเนี่ยมั่นใจว่าเอ้ยเนต้ามาทำตลาดประเทศไทยจริงๆนะฮะซึ่งหลังจากนี้นะครับ MOU ผมเชื่อว่าน่าจะคลอดไวขึ้นนะจากการก่อตั้งสมาคมผู้ผลิตยานยนต์จีนนะครับซึ่งก็มีหลายค่ายเข้าร่วมนะน่าจะทำให้ดีลกับภาครัฐได้ง่ายขึ้นกว่านี้นะครับนะเพราะยุคต่อไปจากนี้เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเป็นยุคของค่ายรถยนต์จากจีนแน่นอนนะฮะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ค่ายเนต้านะหรือใครที่จองรออยู่นะก็อดทนรอหน่อยนะเพราะว่าทางเนต้าเดือนนี้ต้องเห็นว่าเขาจะเอาจริงนะต้องผลักดันให้ได้เดิมพันเขาเยอะนะครับอยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรอใครรออยู่บ้างนะเอ้ยหรืออยากให้ปรับตรงไหนเพิ่มก็แชร์มาคุยกันนะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์ซับกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีอัปเดตข่าวอะไรอีกนะจะมาเล่าให้ฟังอีกสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ